บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร
โหพี่รถใช้งานมากี่ปีแล้วคะ หนูเดินมาหลายปีเห็นพี่ยังใช้รถคันนี้อยู่เลย
ใช้มา 18 ปียังสุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ ผมนายพันศักดิ์จิตรัตน์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ผมใช้คูโบต้ามาหลายปีนะครับ รู้สึกว่าทนทานมากชีวิตผม ครอบครัวคูโบต้าเลยครับเพราะมีทั้งรถแมคโครและรถไถสำหรับความรู้สึกที่ผมใช้ทำไมผมใช้คูโบต้าเพราะว่าหนึ่งการบริการดีการจัดการดีแล้วการดูแลดี แล้วก็ช่วยเหลือในเวลายามคับขันในขณะที่เราทำงานเรามีปัญหา ก็คูโบต้าดูแลเราตลอดครับ
รถขุดคูโบต้าใช้งานนานจนลืม สนใจรถขุดคูโบต้าติดต่อคูโบต้ามิตรแท้กระบี่ค่ะ
คม ไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาแดดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทย เขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปบุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ปอง ใครใครก็อยาก